ครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นเกี่ยวกับลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับลิเวอร์พูลเกี่ยวกับเรื่องของโมซาลาห์แล้วก็ซาดิโอมาเน่นะครับมีสัญญาณบวก 3 ข้อที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าโมซาลาห์กับซาดิโอมาเน่นั้นจะทำให้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเรื่องราวของแมนยูก็เช่นกันครับวันนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลตอนนี้กระแสข่าวของนิวคาสเซิลยังคงร้อนแรงอยู่ครับเราต้องเกาะกระแสทัพสาลิกาดงต่อไปครับทำไมแมนยูถึงมีข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลแน่นอนตอนนี้นิวคาสเซิลกำลังวางแผนในการลงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับแล้วก็มีข่าวว่าพวกเขาจะไปโฟกัสที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับเพราะว่าแมนยูมีนักเตะหลายคนที่สามารถใช้งานได้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบกันก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมการวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ผ่านทางอีกา Channel นะครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับกราบขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม และขอบคุณสปอนเซอร์หลักของคลิปนี้นะครับนั่นคือรถยนต์ซูซูกิ
ซูซูกิปลดล็อกทุกเงื่อนไขส่งท้ายปี กับแคมเปญพิเศษ SUZUKI DEAL D-Day ออกรถซูซูกิทุกรุ่นวันนี้ ผ่อนอีกทีปีหน้า พร้อมรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง 50,000 บาท และรับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาท พิเศษสุด ทดลองขับรถยนต์ซูซูกิรับของสมนาคุณฟรีจำนวนจำกัด สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th
ทีนี้ไปดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับเรื่องของลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนลุ้นกันอยู่ว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาชิงเข็มขัดการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกจากแมนซิตี้ได้หรือเปล่านะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ถ้าใครสังเกตผมเชื่อว่าคุณน่าจะมองเห็นมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในทิศทางบวกทิศทางที่ดีขึ้นจาก2นักเตะที่เคยถูกตั้งคำถามว่าสุดท้ายพวกคุณเนี่ยสนิทกันไหมมีอะไรที่เป็นปัญหากันหรือเปล่าและมีความขัดแย้งอะไรลึกๆกันหรือไม่นะครับนั่นคือโมซาลาห์กับซาดิโอมาเน่2แกนหลักคนสำคัญ เพราะที่ผ่านมานะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลเคยตั้งคำถามกันถึงการเล่นเพื่อตัวเองของทั้งสองฝ่ายครับแล้วมันก็มีหลายครั้งที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นในสนาม ถ้าเห็นภาพให้มันชัดเจนมากขึ้นย้อนกลับไปในปี 2019 ครั้งนั้นมาเน่ไม่พอใจในตัวของโมซาลาห์เพราะ โมซาลาห์ไม่ยอมจ่ายบอลมาที่เขา ทั้งที่เขาอยู่ในตำแหน่งหรือว่าโอกาสที่ดีกว่าในการทำประตูแต่ครั้งนั้นเจอร์เก้นคล็อปออกมาเบรกกระแสร้อนแรงแบบนั้นบอกว่า มันเป็นเรื่องปกติมันคือ passion มันคือความทุ่มเทมันคือความมุ่งมั่นเขาโอเคกับสถานการณ์แบบนี้ สุดท้ายเรื่องมันก็เงียบไปแต่ลึกๆแล้วทุกคนคงเข้าใจว่ามาเน่เองก็โมโหโมซาลาห์ว่าเฮ้ยทำไมไม่ยอมจ่ายบ้าง จังหวะหลายๆจังหวะเนี่ยคุณน่าจะจ่ายให้ผมบ้างดิ ตำแหน่งก็ดีกว่าโอกาสในการทำประตูก็ดีกว่าคุณมัวแต่หวงบอลอะไรแบบนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ใน part ของโมซาลาห์ฝ่ายเดียวนะครับหลายๆครั้งมาเน่ก็ทำตัวแบบกูขอเล่นเองทำเองชงเองกินเองอะไรแบบนี้หลายต่อหลายครั้งมากมันเลยเป็นภาพที่มันเฮ้ย สองคนนี้มันมีอะไรบางอย่างลึกๆหรือไม่ แต่ในซีซั่นนี้ครับเป็นซีซั่นที่เรารู้สึกได้เลยว่า สองคนนี้เปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปในทิศทางบวก พลังเกมรุกของหงแดงก็มีความร้ายกาจมีความอันตรายมากขึ้นและสามารถผลิตสกอร์ได้อย่างมากมาย กี่แมตช์แล้วครับที่ลิเวอร์พูลยิงประตูได้3ลูกบวก กี่เกมติดต่อกันทุกคนคงทราบดีและที่น่าสนใจถึงตรงนี้นะครับ2คนนี้ทั้งโมซาลาห์และก็ซาดิโอมาเน่เนี่ย ช่วยกันยิงประตูรวมทุกรายการ เป็นจำนวนที่13ประตูแล้วนะครับและนี่คือ3สัญญาณบวกระหว่าง2คนนี้สัญญาณบวกแรกคืออะไร โมซาลาห์กับซาดิโอมาเน่มองหากัน พยายามเชื่อมถึงกันและกันครับนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นเลย เวลาอยู่ในสนามเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเวลาที่โมซาลาห์ได้บอลเขาจะมองหาเพื่อนก่อน และหนึ่งในนั้นคือซาดิโอมาเน่เช่นกันมาเน่ได้บอลเขาจะเงยหน้าขึ้นมองหาเพื่อนโดยเฉพาะ3ประสานในแนวรุก และรวมไปถึงในเคสของโมซาลาห์เองแล้วก็ซาดิโอมาเน่เองด้วยมีการเชื่อมกันมองหากันเมื่อใครคนหนึ่งได้บอลครองบอล ก็จะพยายามสร้างพื้นที่เพื่อจบสกอร์เพื่อผ่านบอลแล้วมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเล่นได้ง่ายมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ทั้งโมซาลาห์และก็ซาดิโอมาเน่เกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับแล้วถ้าใครสังเกตซีซั่นนี้มันเป็นซีซั่นที่เกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยมีความไหลลื่นมากขึ้นกว่าเดิมไม่ได้เหมือนกับซีซั่นที่แล้ว2ซีซั่นที่แล้วที่เราก็เห็นครับมันดูติดติดขัดขัดดูไม่ค่อยลงตัวดูขาดความสมดุลต่างคนต่างเล่นแต่มันไม่ใช่สำหรับซีซั่นนี้ สัญญาณบวกที่2ครับ ความสัมพันธ์ ของ2คนนี้มีความชัดเจนมากกว่าเดิม และเป็นในแง่ง่าบวกด้วยนะครับ2คนนี้ครับทั้งบังโมแล้วก็ณเดชน์เนี่ย มีการประสานงานที่ดีกันมากขึ้นมีความสัมพันธ์ที่ดีดูแลกลมกลืนกันมากขึ้นมันบ่งบอกได้จากหลังจากยิงประตูไม่ว่าจะเป็นใครครับทางฝั่งโมซาลาห์ก็ดีทางฝั่งของซาดิโอมาเน่ก็ดีเวลาที่มีการทำประตูเกิดขึ้นจากใครคนหนึ่งนะฮะเราก็ได้เห็นว่าการแสดงความดีใจที่รีบปรีเข้ามาร่วมยินดีด้วยยินดีกับความสำเร็จยินดีกับประตูที่เกิดขึ้นและมันบ่งบอกถึงความจริงใจอย่างแท้จริงและความเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีมันคือภาพที่มันอบอุ่นมันคือภาพที่เรารู้สึกได้ว่าคือทีมเวิร์คคือความสมัครสมานสามัคคีที่ทีมฟุตบอลที่ดีพึงจะมีนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้เลยครับมันเป็นภาพแบบนั้นจริงๆนะฮะ และสัญญาณบวกที่ 3 เราได้เห็นว่าทั้งสองคนนะครับต่างโฟกัสในเนื้องานของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม อย่างโมซาลาห์เองก็พยายามที่จะโฟกัสในหน้าที่ความรับผิดชอบ คือเรื่องราวของการ create งานการสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูหรือว่า assist บริเวณริมเส้น มีการเปิดบอล cross บอลผ่านบอลให้กับเพื่อนได้อย่างสมบูรณ์แบบและเวลาที่ต้องปล่อยบอลให้กับเพื่อนเขาปล่อยทันทีเวลาที่จะกระชากไปข้างหน้าเขาทำได้เขาก็ทำมัน ไม่ได้มีการฝืนไม่ได้มีการดื้อดึงหรือว่าทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม เช่นเดียวกันกับมาเน่ที่เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยปีนี้เป็นปีที่มาเน่พยายามมากขึ้นทุ่มเทเพื่อองค์กรมากขึ้นและคิดถึงความเป็นทีมมากขึ้นแล้วเมื่อใดนะครับที่ทั้งโมซาลาห์และก็ซาโดมาเน่นั้นเล่นกันอย่างเข้าขา มันคือฝันร้ายของกองหลังคู่แข่ง นะครับที่เราจะได้เห็นว่าโอ้โหสองคนนี้เมื่อผนึกกำลังกันได้ประสานงานกันอย่างยอดเยี่ยมสอดรับกันอย่างกลมกลืนและมีความสมัครสมานสามัคคีมันคือข้อดีมันคือผลประโยชน์ที่เจอร์เก้น คล็อปป์และก็ทีมลิเวอร์พูลจะได้รับ นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับจากในเคสของโมซาลาห์และก็ซาโดมาเน่ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับลองส่งคอมเมนต์เข้ามาดูทีนี้ มาดูประเด็นที่2ครับเป็นประเด็นจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับมหาเศรษฐีรายใหม่ นิวคาสเซิลยุคปรับปรุงโฉมใหม่มีแววที่จะไฉไลและก็ผุดผาดมากกว่าเดิมครับผู้เล่นหน้าใหม่ก็จะเข้ามา แล้วตอนนี้นะครับสื่ออังกฤษไปโฟกัสกันที่ในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดทำไมต้องเป็นในรั้วของปีศาจแดงครับ คือปีศาจแดง มีนักเตะระดับคุณภาพหลายต่อหลายจุดหลายตำแหน่ง แต่มันก็มีหลายตำแหน่งเช่นกันที่อาจจะถูกปล่อยออกมา มีบ้างครับที่ไม่ได้อยู่ในแผนงานของโอเล กุนนาร์ โซชามีบ้างครับที่ไม่ได้เป็นที่โปรดปรานของบรรดากองเชียร์ปีศาจแดงและมีบ้างครับที่อยากจะไปหาโอกาสแหล่งใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ และเมื่อสิ่งนี้รวมกันแล้วมันก็มีโอกาสครับที่นิวคาสเซิลจะมองหาโอกาสมองหาช่องทางในการที่จะไปหยิบไปจับไปดึงตัวผู้เล่นที่ดีอยู่แล้วของปีศาจแดงเข้ามาร่วมทีมแล้วว่ากันว่านะครับมีมากถึง6รายด้วยกันนะครับที่อยู่ในข่าย ที่นิวคาสเซิลจะตั้งโต๊ะเจรจากับปีศาจแดงและพูดคุยเรื่องของรูปแบบการยืมตัวการซื้อขาดการออปชั่นซื้อในภายภาคหน้ามันได้ทั้งหมดเลย แล้ว6รายนี้เราจะมาโฟกัสกันว่ามีรายไหนบ้างที่มีโอกาสมากที่สุด รายแรกนะครับที่ถูกตั้งเป็นข่าวเลยแล้วน่าจะเป็นรายที่มีโอกาสมากที่สุดเลยนะครับคือดอนนี่ฟานเดอร์เบก ดอนนี่ฟานเดอร์เบก ถูกได้รับการคาดหมายว่าจะต้องเก็บกระเป๋าไปสู่ประตูขาออกของปีศาจแดงครับเพราะว่าเขาเองแทบไม่ได้มีความสุข เขาเองกลายเป็นตัวสำรอง เขาเองเบียดไม่ได้แม้กระทั่งเอ็นโกโลเฟรเต้ ที่แม้ว่าจะเล่นไม่ได้เรื่อง แต่เขาก็ยังเบียดไม่ได้นั่นแสดงเห็นถึงอะไรครับความโปรดปรานของกุนซือที่มีต่อเฟร็ดมากกว่าดอนนี่ และแน่นอนครับเขาเองต้องคิด ถ้าหากว่าอยากจะเป็นตัวหลักของทีมชาติฮอลแลนด์ เพราะว่าในขณะนี้หลุยส์ฟันเกายืนยันเลยนะครับว่า คนที่เขาจะเลือกเข้ามาอยู่ในทัพอัศวินสีส้มต้องเป็นตัวหลักของสโมสรต้องได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ แม้ว่าคุณจะเก่งมาจากไหนแต่คุณกลายเป็นแค่สำรองของต้นสังกัดนั้น โอกาสยากครับที่คุณจะเป็นตัวหลักของทีมชาติฮอลแลนด์ ในเวลาเดียวกันเอเย่นส่วนตัวของดอนนี่ ฟานเดอเบกเองก็รู้ดีว่าจะต้องหาสังกัดใหม่ให้กับนักเตะที่เขา control อยู่ครับแม้ว่าที่ผ่านมามันมีบทสัมภาษณ์จากโอเลกุนนาร์โซชาครับว่า เขาเองก็มองดอนนี่ ฟานเดอเบกเป็นนักเตะหนึ่งในแผนงานของเขาแต่เอาจริงๆครับมันพูดได้แต่การกระทำมันคนละเรื่องเลย ซึ่งตรงนี้ดอนนี่ ฟานเดอเบกจะอยู่ในข่ายมากๆอาจจะเป็นการยืมตัวก่อนครึ่งปีแล้วมีออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ก็ได้นะครับแล้วดูจาก นักเตะในประเภทของดอนนี่ ฟานเดอเบกนั้นโอ้โห มันเป็นการเกาถูกที่คันเหลือเกินครับเพราะว่าอะไร นักเตะอย่างดอนนี่ ฟานเดอเบกสามารถเล่นในแผงมิดฟิลด์ก็ได้เล่นในตำแหน่งจอมทัพก็ได้ซึ่งนักเตะระดับคุณภาพแบบนี้นิวคาสเซิล ไม่มีนะครับแล้วสามารถ เรียกเงินค่าเหนื่อยได้เลยครับเห็นบอกว่านิวคาสเซิลวางเพดานค่าเหนื่อยต่อจากนี้ไปไม่ให้เกิน 200,000 ปอนด์นะครับคือถ้าคุณตัวท็อปคุณรับไปเลยเกือบๆ 200,000 ได้แต่ถ้าคุณประมาณประเภท B บวกคุณรับไป 150,000 ที่เหลือก็จะเป็น 180,000 อะไรก็ว่ากันไปเคสแรกคือดอนนี่ ฟานเดอเบกครับคนที่2เจสซี่ลินการ์ดนี่คือหนึ่งในนักเตะที่นิวคาสเซิลต้องการจะได้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว เห็นบอกว่าลินการ์ดเป็นรักแรกของนิวคาสเซิลเลยในช่วง ตลาดหน้าหนาวครั้งที่แล้ว นิวคาสเซิลมีความ สนใจเป็นทีมแรกๆแต่น่าเสียดายตรงที่ว่าลินการ์ดมองการได้ร่วมงานเดวิดมอยส์มันน่าจะทำให้เขากลับคืนฟอร์มเก่งได้มากกว่าสุดท้ายมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆและตอนนี้ลินการ์ดเองก็มองถึงการติดทีมชาติอังกฤษการแข่งขันภายในทีมสิงโตคำรามมันเข้มข้นมากขึ้น สิ่งที่คุณจะ protect ตัวเองได้เนี่ยก็คือการได้เป็นตัวจริงสำหรับต้นสังกัดและการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องแล้วถ้าคุณฟอร์มดี คุณก็จะมีโอกาสในการติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นในฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์และแน่นอนครับเดือนมกราคมนี้ลินการ์ดมองหาสังกัดใหม่แน่แล้วถ้าเป็นนิวคาสเซิลแล้วการันตีตัวจริงให้เขา ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งตัวรุกฝั่งซ้ายจอมทัพก็ได้หรือ false nine ก็ได้เขาก็พร้อมที่จะย้ายออกไป แล้วขณะเดียวกันนิวคาสเซิลเป็นทีมที่ทีมใหญ่อยู่แล้ว แฟนบอลโอ้โห หนาแน่นอยู่แล้วรวมไปถึงการปรับตัวก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น แล้วขณะเดียวกันครับปีศาจแดง ถ้าคุณอยากจะเอาตังค์ คุณก็ต้องเอาได้ครับและอาจจะเป็นในก้อนหลัก15 ล้าน18 ล้านกำขี้ดูกำตด ตัวเลขก้อนนี้ถือว่าเข้ามาทำทุนให้กับทางแมนยูได้เป็นตัวเลขที่น่าจะวินทุกฝ่าย สถานการณ์ตอนนี้น่าจะวินแบบนี้เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าสุดท้ายแล้วลินการ์ดจะได้ไปอยู่กับทางนิวคาสเซิลหรือเปล่าคนที่3ครับ อองโตนี่มาร์คเซียลอองโตนี่มาร์คเซียลครับ ในบทบาท ของเขาสถานะของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ เขาถือว่าเป็นตัวสำรองนะครับ ถ้าหากว่ามาคัสแรชฟอร์ดกลับมา แรชฟอร์ดก็จะยึดตัวจริงตำแหน่งตัวรุกฝั่งซ้าย กลางคือบรูโน่แฟร์นันด์สขวาน่าจะเป็นเจดอนซานโชและข้างหน้าคริสเตียโนโรนัลโดครับส่วนมาร์เซียลอยู่ตรงไหนล่ะครับข้างสนาม แม้ว่าในเกมล่าสุดในลีกนะครับที่เขายิงประตูใส่เอเวอร์ตันอย่างสวยงามและมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นและยังสามารถรักษาสถานะตัวเองในทีมชาติฝรั่งเศสได้แต่ก็ต้องยอมรับความจริงครับว่าโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริงที่ปีศาจแดงของเขามันไม่ได้มีมากเลยแล้วทุกวันนี้ปีศาจแดงไม่ได้เหมือนกับปีก่อนๆนะครับเพราะว่าการแข่งขันในการแย่งตัวจริงมันสูงมากแล้วถ้าเขาอยากจะลงเล่นแบบไม่ต้องกดดันอะไรมากมายกับการอยู่กับทีมใหญ่เขาก็ย้ายไปอยู่กับนิโคลเซนก็ได้แล้วนิโคลเซนขาดนักเตะแบบนี้ครับบริเวณริมเส้นแล้วลองคิดดูนะครับถ้านิโคลเซนได้ตัวอองโตนี่มาร์เซียลไปตรงกลางมีดอนนี่ฟาราเบกถูกต้องไหมข้างหน้าเป็นอาแรงแซงแม็กซิแมงหรือว่าจะเป็นคาร่าวีซันและข้างๆก็จะเป็นมิเกลเอมิรอนน่าจะเป็นภาพตัวรุกที่มันดูดีมากขึ้นกว่าเดิมครับ จับตานะครับอองโตนี่มาร์เซียลกับนิโคลเซนมีโอกาสเป็นไปได้ คนที่4ครับเอริกไบยี่ฮะตกเป็นข่าวกับนิโคลเซนเหมือนกัน นิโคลเซนเองครับก็มองหา กองหลังคนใหม่ ซึ่งแน่นอนครับเป้าหมายหลักเนี่ยอยู่ที่คาริดูคูลิบาลีอยู่แล้วแต่อย่าลืมครับมันไม่ใช่แค่คนเดียวเท่านั้นที่จะเข้ามาเป็นเสาหลักให้กับทีม นิโคลเซนก็จะต้องมองหา partner ของคูลิบาลี ถ้าหากว่าได้คูลิบาลีแล้วถ้ามันเป็นเอริกไบยี่มันน่าจะเป็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นแม้ว่าเอริกไบยี่เพิ่งจะขยายสัญญากับยูไนเต็ดไปแต่การมาของราฟาเอลวาราน มันฟ้องทันทีครับว่าเขาเองก็กลายเป็นตัวเลือกอันดับที่4เดิมทีต้องดิ้นรนหนักอยู่แล้วมันก็ต้องดิ้นรนคูณ2เลยครับการเป็นตัวเลือกเบอร์4ไม่ใช่ละฮะเอริกไบยี่สามารถเป็นตัวจริง ในเวทีพรีเมียร์ลีกที่ไหนก็ได้ อาจจะไม่ใช่บรรดาบิ๊กซิกซ์แต่ถ้ามันเป็นทีมประเภทนี้ไซส์แบบนี้ ก็น่าจะโอเคครับแล้วก็นิโคลเซนเองก็ มีเงินในการที่จะเปย์ค่าเหนื่อยให้กับเขาเองอยู่แล้วดังนั้นมันก็เป็นภาพที่มันน่าสนใจสำหรับเอริกไบยี่ในการเป็นเสาหลักให้กับนิโคลเซน คนต่อมาครับนั่นคือ ดีนแฮนเดอร์สันครับคนที่5ของปีศาจแดงที่ตกเป็นข่าวกับทางนิโคลเซน ดีนเฮนเดอร์สันตอนนี้ชัดเจนนะครับเป็นมือ 2 อย่างถาวรต่อจากเดวิด ดีเคอาทั้งที่ใน 12 เกมสุดท้ายจากซีซั่นที่แล้วมีถึง 10 เกมด้วยกันนะครับที่ดีนเฮนเดอร์สันยึดตำแหน่งมือหนึ่งของทีมได้ แต่หลังจากที่เขาหายหน้าหายตาไปสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์กลายเป็นว่าในช่วงเวลานั้นที่เขาหายหน้าหายตาไปเนี่ยดาวิด ดีเคอาโชว์ฟอร์มได้ดีมากยึดตัวจริงถาวรทันทีและอย่าลืมนะครับดีนเฮนเดอร์สันเองไม่ใช่เด็กๆแล้วนะฮะเขาอายุ 24 ปี จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องลงเฝ้าเสาอย่างต่อเนื่องในทีมชุดใหญ่ แล้วในประตูของนิวคาสเซิลเองก็ไม่ได้มีคนไหนนะครับที่จะไว้เนื้อเชื่อใจได้เลย ถ้าหากนิวคาสเซิลไม่ได้ไปซื้อตัวเทพๆตัวท็อปๆอย่างเกลอนาวาสของเปเช ดีนเฮนเดอร์สันเองก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมเหมือนกัน ค่าแรงก็ไม่ได้แพงมากค่าตัวก็ไม่ได้เวอร์มาก น่าจะอยู่ในตัวเลขที่มันจับต้องได้ คนสุดท้ายนะครับที่ตกเป็นข่าวครับคือฟิลโจนครับ ฟิลโจนนะครับกองหลังกระดูกยุงวัย 29 ปีเพื่อจะลบฝันร้ายได้นะครับมีชื่อในทีมชุดใหญ่ในฟุตบอลคาราบาวครับกับแมนยูในเกมที่แพ้กับทางเวสต์แฮม แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าผมแปลกใจมากที่ นิวคาสเซิลมีข่าวกับฟิลโจนโอเคเข้าใจก่อนหน้านี้เคยมีข่าวกันนะฮะ แล้วจริงๆแล้วฝีเท้าความสามารถของฟิลโจนนั้นก็ไม่ได้ขี้เหร่มากมาย แต่ในเรื่องของสภาพร่างกายนั้นมันคือเรื่องที่น่ากังวลและเขาเองก็ห่างหายจากความมั่นใจไปเยอะมากสัญญาของเขาเหลือถึงปี 2023 โอเคคุณอาจจะเอามาได้ในราคาที่ฟรีก็ได้หรือจะเป็นราคาที่ถูกมากๆแต่บอกเลยนะครับถ้านิวคาสเซิลมีตังค์จริงๆ ไม่ควรจะต้องเอาฟิลโจนครับคุณไปเอาเอริกไบยี่เลยคุณไปเอาคานิดูคูลิบาลีน่าจะเป็น2เซนเตอร์ที่น่าไว้เนื้อเชื่อใจได้มากที่สุดแต่ฟิลโจนเนี่ยผมบอกเลยถ้าคุณเอาไปเนี่ยอาจจะพังก็ได้นะแต่ลึกๆแล้วผมก็อยากให้เขาเนี่ยได้กลับมาลงเล่นฟุตบอลที่ตัวเองที่รักนะครับแล้วลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแต่คงจะไม่ใช่นิวคาสเซิลมั้งนะถ้าเป็นนิวคาสเซิลนี่ถือว่าน่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันแต่ต้องรอดูครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะครับเอาล่ะนั่นคือประเด็นของเราที่เราคุยกันนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของทาง Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับและขอบคุณรถยนต์ซูซูกิ ซูซูกิปลดล็อกทุกเงื่อนไขส่งท้ายปีกับแคมเปญพิเศษ SUZUKI DealDDay ออกรถซูซูกิทุกรุ่นวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับกราบขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับ
ใจมันเต้นแรงแบบที่ไม่เคยมาก่อนได้เจอกับเธอที่ไม่เหมือนใคร ใจมัน